ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่องนายฮ้อยซี8เฮานะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาตลาดซื้อขายโคกระบือหนองกุงนะครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเฮานะครับ
ส่วนการซื้อการขายนั้นนะครับ
เปิดทุกวันที่5 10 15 20 25แล้วก็ 30นะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ใกล้มาเลือกเอาได้นะครับ
ผู้ซื้อก็จะได้รับสัญญา หนึ่งฉบับต่อวัวหนึ่งตัว และก็ใบรับรองวัคซีนนะครับใบรับหากว่านะครับท่านใดที่มีข้อตกลงพิเศษนะครับ
ครับผม ตัวนี้เป็นห้องไว้
ข้อตกลงพิเศษ
เท่าใดก็ป้านี่
ว่า
37นะครับ
ประกันการันตีอะไรก็ตั้งนะครับ
37,000ลูกตัวเมียพร้อมนะครับ
ผู้ซื้อผู้ขายนะครับ ก็ขอให้ท่านได้
ลูกตัวเมียพร้อม
กรอกลงด้านหลังสัญญาซื้อขายนะครับ
ผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งช่องนายฮ้อยซี8เฮานะครับมื้อนี้พาเปิดก่อนราคาเบาๆ
ให้ กรอกลงกรอกข้อความนะครับ ไว้ด้านหลังสัญญาซื้อขายพร้อมเซ็นชื่อกำกับนะครับ
37,000นะครับ 37,000 บาท
ท่าน
เป็นงัวไทยหน่อยเนาะครับไทยหน่อย
ไม่เข้าใจนะครับ หรือว่าหากท่านมีความประสงค์จะให้ทางตลาดนัดเราดำเนินการให้
ครับ ไทยหน่อยของแท้เลยนะครับนี่
ก็ขอให้ท่านไปติดต่อกับประตูทางเข้าที่หนึ่งนะครับ
ลูกแม่พร้อมเนาะเพอแม่บ่ท้องเราบ่นี่
หรือพนักงานตลาด
แม่ท้อง 3 เดือน
ที่สะดวกนะครับ
37,000 บาทนะครับพ่อแม่พี่น้องฟังบ่ผิดนะครับ
สำหรับสัตว์ที่เข้าตลาดนี้นะครับในกฎระเบียบของเราได้กำหนดไว้ว่านะครับ
ราคาห้องไว้ให้ตัว สวยเลยนะครับลูกตัวเมีย
สัตว์จะออกจากตลาดได้นะครับ ต้องหลังจากเที่ยงเวลาเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ เวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไป เว้นเสียแต่ว่าท่านใดที่มีภารกิจเร่งด่วนนะครับ
คมนี่เดี๋ยวพ่อ
ที่มีภารกิจเร่งด่วนจะต้องออกก่อนที่เพื่อรับเอกสาร
ไปนะครับสองคม ครับผมคมนี่ไงยับขึ้นมาแน่นะครับ 47นะพ่อนะ
บัตรออกก่อนเวลานะครับ บัตรออกก่อนเวลา
ครับผม 47,000 บาท คมสวยผูสวยๆเลยนะครับผูสวยๆครับผม
ท่านก็จะสามารถออก ก่อนเวลาได้นะครับ แต่เวลาปกติของตลาดนัดคือนะครับ หลังจากเที่ยงเป็นต้นไปตลาดนัดถึงจะ ปล่อยสัตว์ออกเป็นปกตินะครับ
โครงสร้าง ใช้ได้นะครับโครงสร้างใช้ได้ให้ลูกดีครับผม
และได้มีลูกค้านะครับ บางท่านได้สอบถามมาเรื่องย้ายสัตว์นะครับ
47,000 บาทแม่มันขึ้นไป
การย้ายสัตว์นี้นะครับ หากเป็นการเคลื่อนย้ายระหว่าง
แม่กับไก่พอเสื่องแหละนะครับตัวนี้140บวกเลยนะครับ
อำเภอ นะครับภายในจังหวัดเดียวกันนี้นะครับ
140 บวก ยังสดอยู่เนาะแม่เนาะ
หมายถึงย้ายในเขตจังหวัดมหาสารคามอำเภอใดก็ตามนะครับ
สวยๆเลยนะครับสองโคมแล้วมันเนี่ย
ท่านจะ ไม่ต้องทำใบเคลื่อนย้ายสัตว์นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำใบเคลื่อนย้ายสัตว์นะครับ
ผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องได้ปะ
ในกรณีที่ย้ายในเขตจังหวัดเดียวกันนะครับ จะไปอำเภอไหนก็ได้ในจังหวัดมหาสารคามนี้
เบอร์ใด 061
ท่านก็ใช้แต่สัญญาซื้อขาย
634
634
แล้วก็
9830 ครับ
ใบรับรองการฉีดวัคซีนเท่านั้น
9830ในห้อย
ห้อยพัดครับผม
ก็พอนะครับ
ห้อยผัดมาแต่ใส่
เว้นเสียแต่ว่า
มาแต่สารคามอำเภอ
สารคาม
นะครับ
เมืองครับ
นะครับอำเภอเมืองขอบคุณหลายๆครับ
ท่านจะย้ายไปต่างจังหวัด นะครับ จากต้องทำใบเคลื่อนย้าย
ใส่หน่อยๆยังที่มันขายไปแล้วนะครับมัน
นะครับ แต่หากว่าท่านใดที่มีความประสงค์
ขายไปแล้ว 22 เจ้าของไม่ว่าท่านเห็นนะครับ
จะย้ายสัตว์ข้ามจังหวัดเท่านั้น
ถ้าผู้ใดสนใจคมนี่อยู่จังสี่อยู่บ้านมีหลายบ่นี่
นะครับท่านถึงจะได้ ทำเอกสาร ใบเคลื่อนย้ายสัตว์นะครับใบเคลื่อนย้ายสัตว์
แบบนี้อยู่บ้านมีอีกหลายบ่
จากบริษัทอำเภอที่
เบิดแล้ว
ท่านย้ายนะครับ
<laughs>
จากอำเภอที่ท่านย้ายไปนะครับ
ผู้ใดก็มารูปคำตาหักนะครับนี่อนุรักษ์ไว้นะครับอนุรักษ์ไว้
ทางนี้นะครับ
ครับผม
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมซื้อร่วมขาย
ขายไปแล้วนะครับ 22ว่าซั่น เพิ่นสิขายต่อบ่เนาะ
ในนัดนี้นะครับซึ่งใน
กับผมสองโคมเลยนะครับกำลังแม่ว่าตัดกล้องมาพี่ก่อนกำลังกินนมเลยนะครับ ขาวนี่หลายปานใดพอฮ้อนี่ แดง
แดงนั้น ห้องไว้65
แดงคือสิเพียงกว่าขาวถือกว่าขาวบัดนี่
ลูกแม่
ลูกแม่อันนี้ลูกผู้ อันนี้ลูกแม่อันนั้นลูกผู้นะครับนี่ครับทีมงานพ่อฮอนะครับ
เติ้งแม่กับบ้านแล้ว
แม่มาแล้วนะพ่อเนาะ
เติ้งกับพริกแดง มีใบทับพร้อม
ครับ พริกแดงมีใบพร้อมนะครับ HK581 นะครับ
แมน
HK581 พริกแดง
แดง
ในคอกผมก็ลุ้นอยู่ว่าสิผ่านบ่ผ่านนะครับตัวนี้ก็น่าจะ140บวกอยู่ดอก ท้องได้จักเดือนพ่อนี่
เอ้าแล้วเดือนไหนอ่ะมกรา
ครับลูกตัวเมียนะครับเนื้อหนังดีถือว่า
มกรา
ที่พอ
กำหนดคลอด
ครับ
ทับ 18 มกรา
ตุลา 18 มกรานะครับ
แมน
กำหนดคลอด27ตุลานะครับ
มกราคือมีนาเนี่ย
มค
มคเนี่ย
มกราล่ะพ่อ
มกราเนาะ
ครับผม
แมนแมนมัน 3 เดือน
ครับผม
เนี่ย
<laughs> ครับ ถ้าได้ก็พ่อนี่
ห้องไว้79
79นะครับ 79
แม่นห้องไว้เท่านั้นล่ะบ่ห้องหลายดอก
ตัวนี้ ถ้าได้ก็พ่อ
ตัวนี้65
65นะครับ 65,000นี่
แมน งอลูกเดียวลูกแรกครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงเจ้าของรถนะครับ
ลูกเดินนมอยู่นะครับ
น้อง
รถที่จอดอยู่ท่าชั่วคราวนี้นะครับ
แต่ว่าได้ลูกตัวผู้นะครับได้ลูกตัวผู้
ก็กรุณาให้ท่านนำรถของท่านไปจอดที่ลานจอดนะครับ ที่สวนจอดนะครับที่ลานจอดที่ตลาดนัดกำหนดไว้นะครับ
สวยๆเลยนะครับทีมงานพ่อหัว
บอใบไม้ยอยักษ์1455 บุรีรัมย์นะครับโตโยต้าสีแดง
สองตัวนี้ก็ที่สูง 140บวกนะครับ
บอใบไม้ยอยักษ์
140บวกว่าหลุดทั้งสองตัวนะครับ
1455บุรีรัมย์นะครับโตโยต้าสีแดง
น้องห้องไว้
สวยๆเลย
บอใบไม้มอม้า
อ้วน
ครับผม
1841 มหาสารคามนะครับโตโยต้า
พ่อหัวผมขอเบอร์นะ
เบอร์ 087
สีน้ำเงินนะ บอใบไม้มอม้า
087
2144
1841 มหาสารคาม
2144
638
638นะครับขอบคุณ
รถอีซู
ครับ
ทีมงานพ่อหัวนะครับสองโคมงามๆฝากพี่ฝากน้องทาง
ซุครับบอใบไม้ลอลิง 2719 นะครับ บอใบไม้ลอลิง
ช่องนายฮ้อยซี8เฮาเลยนะครับ
2719มหาสารคาม
สมบูรณ์กับมาแล้วนะครับว่าได้เห็นกันโดนตั้งแต่โควิดนะครับ
จากสถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นสถานที่จอดชั่วคราว
ข้าไม่ยุ่งอยู่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ยุ่งให้ขายมาเลย
แล้วก็จะ รถที่จะออกพิเศษเขาจะได้เตรียมจะได้มาจอดเตรียมออกนะครับ
อยู่เฮียนหลายมาป่ะ นี่ครับอีกตัวหนึ่งเปิดไว้หลายบันไดพ่อนี่
เป็นที่จอดรถออกพิเศษก่อนเวลา
สอง
ถ้าได้ก็พ่อ
นะครับ
72
72นะครับ ได้ข่าวว่าท้องแล้ว
ต้อง ให้คนออกรถนะครับ
ท้อง6 เดือน
ท้อง 6 เดือน
มาขยับรถออกด้วยนะครับ
ตรวจล่วงไปพ่อ
ตรวจร่องเขารับรองเราจากผู้ซื้อเขาซื้อมา
อ๋อตรวจล่วงรับรองแล้วนะครับ
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่
สำหรับรถที่ได้ ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนั้นนะครับขอให้โชเฟอร์รถ
มุมนี้ย้อนแสงหน่อยหนึ่งนะครับ มุมนี้ย้อนแสงหน่อยหนึ่ง
ได้มาขยับรถไปจอดที่ลานจอดนะครับเพราะทางตลาดนั้นจำเป็นต้องได้ใช้สถานที่ตรงนี้นะครับ
กรอบหูดำนะครับ
ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการจอดพิเศษนะครับ
ชุดนี้สูง
ขอบคุณมากครับ
140บวกทุกตัวนะครับชุดนี้สูง140บวกทุกตัว ครับผม พอสมบูรณ์ผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะ ครับผม
เขาก็เย่ๆว่าเงินหน่อยนี่มาเล่นลงแต่
นี่ทีมงานถ้าจำบ่ได้นะครับเซฟ ติดไว้ทางหลังนี่แหละเดี๋ยวผมจะอ่านให้นะครับ0613 อุ้ย308 0613080221นะครับทีมงานพอสมบูรณ์นะครับบ้านพ้นสูงเฮา ขอบคุณหลายๆนะพ่อนะ กับผมคุยกันเรียบร้อยนะครับแม่นี่กำลังขึ้นเนาะพอบุญหลาเนาะห้องไว้เท่าใดพ่อ
ครับครับครับ เปิดไว้40ครับ
40
แล้วทับเทียบ31ให้
กับผมแม่นั่น
57ครับ
54,000กับ57,000นะครับ
57,000 บวชครบเครื่อง
พอบุญหลาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีพ่อบุญหลาครับ
กับผม
วันนี้มีงัวแม่สาวน่ารักน่ารักมาให้เบิ่งเด้อ
กับผม
ที่ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับ
เป็นงัวขาว
สไตล์นายฮ้อยซี8เฮาเปิดราคาก่อนนะครับเปิดราคาไว้ก่อนแม่นี่พอบุญหลาสีทับ
คงได้ยินนะครับ คงได้ยินแล้วนะครับลุงรอน ลุงรอนไม่เอารถออกจากท่าด้วยครับลุงรอน
มือแรง
มือแรงทับ KF31 ให้
เทียบ 31 นัดหมอไว้แล้ว
นัดหมอไว้แล้วนะครับขึ้นแล้วนัดหมอไว้แล้ว
แล้วก็อีซู 813207ครับขยับด้วยครับ
บัดนี้ราคา
ราคาเปิดไว้
40,000ครับผม
40,000 ราคา40,000ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับผม นี่ครับแม่นี่ใส่ KF31 เบิ้งมันจะเกิดหยังขึ้นนะครับ
มือเสาง้อขึ้นรถมาเอาง้อขึ้นตัวไหนก็เลยมาเลย
<laughs> สีสันจัดจ้านดีนะครับ KF31 ลองเบิ้ง
เป็นตัวหนาอยู่เป็นตัวหนานี่อยู่ ราคา40,000
เอาพ่อหามันไปไกลหมอสินำไอ้นี่ได้บ่
อ๋อคือห่อทับไห่ก็คือทับปอย
ทับปล่อยนะครับทับปล่อย
ทับปอยเอาไปรุ่นเอาทับปอยไปรุ่นเอา
กับผมให้นั่นพอท้ายคลิปไว้เนาะมือแรงกับทับปล่อยไปเลยนะครับพี่น้องไปวัดกันเอา
แม น มีคลิปการผสม
ครับผมมีคลิปอีหลาท้ายได้อยู่ดอกนะพ่อเนาะ
มีคลิปการผสมให้เบิ้ง ครับทายได้ทายได้ครับ
สำหรับ
ครับผม
เด็กน้อยเสมอเขาเก่งเสมอนี่
โชเฟอร์รถนะครับ
ครับผม ส่วนแม่นี่เดี๋ยวพ่อ
823704 นะครับ
แม่นี่เป็นแม่เป็นงัวสาว
เป็นว่าสาวว่าท่านขึ้นนะพ่อนะ
อายุ17 เดือน
อายุ17 เดือนนะครับอายุ17 เดือน
บดครบเครื่อง
บทครบเครื่องนะครับ
เดี๋ยวเด้อ ครบเครื่อง
<laughs>
แข้งขาเรียบดีนะครับเด้อรับประกันตามนี้ทุกอย่าง
ครับผม บทพร้อมนะ
ครับบดครบเครื่อง
พ่อนะใกล้แล้วผมมาใกล้แล้วเบิ้งเนื้อหนังเดียมโตนี่ใกล้ขึ้นแล้วนะครับ ครับมื้อนี้พอบุญหลามาฝาก2โตนะครับ ครับผมพอบุญหลาผมขอเบอร์นะ
089
089
279
279
1655
1655บ้าน
บ้านหนองแวงยาวตำบลดอนดูอำเภอสองห้องจังหวัดขอนแก่น
ครับผม
ขอบคุณหลาครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะพ่อเนาะ
โทรมาต่อรองเลยพี่น้อง
ที่สีแดงนะครับ
ครับผมแม่ลูกลูกแม่นะครับนี่แม่ลูกลูกผู้หรือลูกแม่
ไปตีสีแดง แล้วก็รีบมาเลยนะครับ
ลูกแม่เปิดไว้หลายบันไดอ่ะ
บอใบไม้ยอยักษ์ 1455บุรีรัมย์นะครับ
40,000
กรุณาให้ท่าน
ฮะ
ต่อได้ต่อได้
40,000
มาขยับรถด้วยครับขยับรถด้วย
ต่อได้ครับผมพอดีเสียงดังแน่น้อยหนึ่งนะครับครับผมแม่โค้งสร้างไทยกลางนะครับยับขึ้นมาจักน้อยหนึ่ง จากใส่น้อยๆพิมพ์นิยมเฮานะครับสำหรับผู้ งบประมาณหน่อยนะครับ ลดต้นทุนลดความเสี่ยงไปเนาะได้2ตัวเนาะ ได้อ่ะ ผมว่าถือได้ผมรอดได้เบิด บางเทีว่าจากความเชื่อเพิ่นนะครับผมรอดได้ผมรอดมาเลย ผม แม่บ่ท่านขึ้นดอกเนาะ ลูกกินนมอยู่นี่ครับ สายย่อนะครับสายย่อ มือบ้านมือก่อนไปทายกล้วยนี่ต้องถอยออกมาไกลๆอันนี้เต็มกล่องเฮาแล้วนะครับเฟรมปกติเฮา
ครับประชาสัมพันธ์ไปถึงพ่อค้าที่ซื้อวัวราคา
แม่นี่ก็สิสูงอยู่ประมาณ 130 นะครับตัวนี้ก็
20,500 นะครับเด้อมัดจำไว้ 2,000ของเสียสมบัติ
ลูกมันได้ประมาณจากเดือนนานนี่
ก็ขอท่านไปเอางัวเลยนะครับเด้อไปจ่ายเงินพร้อมเพิ่นนะ
โอ้
ถึง3 เดือนดอก2
เสียสมบัติเพิ่นขายงัวราคา
ครับผม นี่นะเดี๋ยวแม่ก็ขึ้นแล้วนะ
20,000 นะครับ
ครับผม
20,500
ผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะ
นะไปจ่ายเงินนะ
0610
ครับ
0610
จ้า 410
410
519
519นะครับขอบคุณทีมงาน บ้านโคกกลางหลายๆนะครับให้นายฮ้อยซี8ไทยทำมือนี้นะครับ มือนี้เที่ยวแล้วนะครับสาวโบวีดอยากเฮ็ดงานอยู่บ่ได้มา
ครับผมเหตุงานเลยบ่ได้มานำครับอาจารย์
กับผมเปิดไว้หลายวันใดอ่ะไอ้
ตัวนี้เปิดไว้42ครับ
42นะครับ 42,000 บาท
42ต่อรองได
ต่อร้องได้นะครับ
ราคาเบาๆครับผมแต่ผู้ใดสนใจก็ไปเบิ่งอยู่บ้านก็ได้ครับ
กับผมมีหลายบ่อยู่บ้านช่วงนี้
งัวขายก็มีอยู่2-3ตัวอยู่ครับตอน
งัวขายมีอยู่ 2-3 ตัวนะครับใน Facebook อะ
ครับ
ใส่เฟซโบบีเลยแม่นบ่
อาศัยเฟซผมครับ
ครับเฟซหยัง
เฟซชื่อวัชรพงษ์พลอินครับ
ครับผมนะครับ
ไปเขาติดตามได้ครับ
ครับผมนะครับอย่าได้
ครับผม
โชว์รอบๆ <laughs> ครับผม
โชว์
ขอบคุณนะครับทีมงานวัยรุ่น เอานะครับขายงัวทาง Facebook รับประกันขาตกขาถอนให้กันเบิดนะครับนายฮ้อย
รับประกันทุกอย่าง
เฟซบุ๊กนี่ผมว่าดีอย่างหนึ่ง คันผู้ใดขายงัวบ่ดีล่ะโดนนะ
ครับผม
ก็ในตลาดก็คือในตลาดเนาะเฮาซื้อไปแล้วเฮาก็รับประกันให้กันนะครับทาง Facebook ทางหยัง
ขาตกขาถอน
ขาตกขาถอนนะครับผู้ใดที่อยู่ได้โดนน่ะขายความซื้อกันนี่ล่ะเฮา
ครับ
เสียตังค์ฟรีนะครับ
กับผม
บอใบไม้ยอยักษ์ 1455 บุรีรัมย์นะครับ
ทีมงานชุดนี้นะครับ
ซึ่งรถที่จอดอยู่นี้นะครับไม่ใช่สถาน
42นะ
ครับผม42ครับผม
ครับผมไอ้ขอเบอร์นะ
080
080
930
930
0554ครับ
0554นายฮ้อย
นั่นคู่ตาครับผม
คุตาเนาะครับ
ครับผมครับ
คุตา Facebook
เฟซบุ๊กชื่อวัชรพงษ์พลอินครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเห็นกันทักทายกันเป็นประจำนะครับดีใจนำทีมงาน
ครับสวัสดีครับ
คู่เฮานะครับมาข่างัวน้ำกัน ไอเป็นว่ามันขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วว่าท่านได้ทับนะครับผู้ใดมักสายบ่ดื้อว่า แม่นส้นกับบ่ย่านดอกจังสิ เปิดไว้หลายปานใดครับไอ้นี่
เปิดไป31,000ครับ
31,000นะครับ31,000สายเล่บ่เล่ผสม เล่ลูกผสมนะครับเล่ลูกผสมบ่มีเขานะครับ สำหรับพี่น้องถามมาว่าเล่มันเลี้ยงง่ายบ่เลี้ยง <coughs> จังเคยเลี้ยงนะครับมันก็เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่าย แต่ว่าขันหมูมีเขาก็ระวังแน่นะครับทุกตัวล่ะ มีตัวดื้อตัวบ่ดื้อคือกันแหละนะครับงัวนะครับ อ้ายเพิ่นว่ามันขึ้นแล้วเด้ ผมเคยเห็นนะครับผมเคยเห็นเพิ่น <coughs> เอาแม่จังซี่ล่ะไปใส่บามันแดงเลือดลอยนะครับลูกออกมานี่แขนอันตันดีดีนะครับ ลองเบิ่งพี่น้องขันมันขึ้นลองใส่บามันแดงเบิ่ง
แม่นครับว่าหามันขึ้นบ่ได้ทับ
ขึ้นแล้วบ่ได้ทำได้นะ พี่น้องเอาไปทับเลือกพอดีๆคือพอบุญหลาโลดใส่มัน KF31 เลยนะไอ้นะ
แม่น
ผมขอเบอร์นะไอ้บัดนี้
062ครับ
062
127
127
1013ครับ
1013อยู่ของเฮามีหลายบ่บัดนี้
ยกคอกบ่มีแล้วครับเหมิดแล้ว
บ่มีขายดีเบิดนะครับพิมพ์นิยมหาพี่น้องสนใจโทรหาอ้ายเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นหาใส่จังซี่ให้นะครับ ไปใส่กันจัก3โตไปนี่ใส่พอเลือดลอยไว้เลยนะอ้ายเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆนะอ้ายให้ทายทำทุกคลิปทุกสนาม
ครับผม
ฝาปอกนะครับ
ผมขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเอิ้นทักทายทายทำน้ำกันนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ท่านไปเอาวัวคืนด้วยครับไปวัวคืนด้วย
เปิดไปหลายบันไดอ่ะ เปิดไปหลายบันได
69ครับ
69นะครับ
ลูกค้าที่นำวัวขึ้นรถผิดคันนะครับ
69,000 บาทลูกตัวผู้นะ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้แม่มันขึ้นไปอ่ะ
ที่ไปขึ้นรถหมายเลขทะเบียน
แม่มันพร้อมผสมแล้วครับ
แม่พร้อมผสม
847633 สุพรรณบุรี
ครับผม
นะครับ
สวยๆเลยนะครับมุม
มันทะเบียนลูกเรือจังหวัดนะครับท่านเอาขึ้นผิดแล้วครับกรุณาไปเอาลงจาก รถแล้วก็ขึ้นคันใหม่นะครับ
ได้คำได้นะครับ
ที่เอาวัวขึ้นที่หน้าคอกสิบนะครับ กรุณาไปเปลี่ยนคันรถใหม่ครับ
โครงสร้างสูงไงนะครับตัวนี้เกือบ สูสี150บวกเลยนะครับ หันถ่ายโชว์แล้วนะครับหันถ่ายโชว์แล้ว69
รับประกันค่าทุกขาถอน
ประกันขาโตขาถอนนะพี่เนาะ
ครับผม
นี่ครับ ผมดีใจ
ประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงห้าง
ได้พี่น้องเอินไทย ขอบคุณหลายๆเนาะ กันพี่น้องเอินไทยแสดงว่าง่วคุณภาพดีนะไอ้เนาะ
เบิ่งตลอดเบิ่งตลอด
ได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับลูกค้ารอรับเงินนะครับที่ข้อครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเอินไทยทำได้เอาผมขอเบอร์เนี่ย
ลูกค้ารอรับเงินที่ข้อครับ
098
098
กรุณาให้ท่านไปที่ข้อด้วย
782
782
0441
นะห้างคอก 1/2นะ
0441ในห้อย
ห้อยนกครับ
ครับลูกค้ารอท่านอยู่
นก อยู่บ้านใดไอ้
น้องสองห้องครับ
ที่ หน้าคอกครับ
น้องสองห้องนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
กรุณาไปที่ข้อของท่านด้วยนะครับ
79ต่อรองได้นะครับ ครับผมตลาดซื้อขายโคกระบือหนองกุงนะครับเปิดทุกวันที่50 15 20 25แล้วก็30นะครับ ถนน หน้าเชือกย่างศรีสุราษฎร์นะครับ พ่อแม่มาพี่น้องมาเลือกเอาได้นะครับไก่ถนนใหญ่สะดวกสบายอาหารการกินห้องน้ำห้องทาสถานที่จอดรถจอดล่าก็สะดวกสบายนะครับขันบ่มีโอกาสนะครับกด ติดตามทางช่องนายฮ้อยซี8ไว้นะครับเดี๋ยวมีคลิปดีๆกับสิทายทำฝากพ่อแม่พี่น้องจังสี่เป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ